ถ้าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ก็คงไม่มีได้มาเจอ ได้มาเตะบอลกับพี่ๆได้มาเจอแฟนคลับเยอะและไม่ได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนครับก็รู้สึก ดีใจตั้งแต่ได้ร่วมงานกับ Honda เลยครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ ได้มาร่วมกิจกรรมกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ได้เตะบอลรู้สึกมีความสุขมากครับ
เห็นบอกว่าอย่างอย่างอย่างมีบางคนที่เราไม่เคยด้วยได้เตะด้วยกันอะไรเงี้ยวันนี้ก็มาเตะอย่างลีซออะไรอย่างเงี้ยไงคะ
ครับก็อย่างพี่ซอเคยเตะด้วยกันแค่ครั้งเดียวนอกนั้นก็เป็นคู่แข่งกันมาตลอด
อ่า อ่า
ส่วนยิ่งเป็นเอ่อยูทูบเบอร์พี่จีโน่หรือว่าแม้ดารา
อ่า
แน่นอนว่าการที่จะได้มาเตะด้วยกันมันเป็นโอกาสค่อนข้างยากก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเตะก็รู้สึกขอบคุณ Honda มากๆนะครับที่ เอาผมเป็นพรีเซนเตอร์เลยแหละเป็นเกียรติมากครับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์กับ เอาพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนมาเตะบอลกัน
อ่าแล้วตอนที่ได้ขับรถ Honda Click เนี่ยค่ะพี่เจรู้สึกไงบ้างคะ
แน่นอนว่าการได้ขับขี่ Honda Click หนึ่งศูนย์แน่นอนว่าเขามีความความแรงความเร็วแล้วก็ความคล่องตัว สมรรถนะในการขับขี่แน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งของมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วถ้าพี่ๆได้ไปขับขี่เนี่ยผมรับรองว่าพี่ๆจะติดใจเพราะว่ามีความนิ่มนุ่มนวลแล้วก็มีมีดีไซน์ที่สวยแล้วก็แน่นอนถ้ายิ่งเป็น Special Edition เนี่ยมันเป็นความที่นำหน้าอย่างจ่าฝูงแน่นอนครับเพราะว่า ร่วมดีไซน์ซึ่งเป็นดีไซน์เกี่ยวกับตัวผมด้วย ก็อยากให้พี่ๆทุกคนลองขับขี่ครับแต่ว่าการขับขี่ก็อยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับ
โอเค ค่ะ ให้ฝากถึงแบบว่าพรีเซนเตอร์ฝากถึงงานฝากถึงอะไรได้เลยค่ะ
ก็ ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ขายของเนี่ยครับก็ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็มี Honda Click หนึ่ง หนึ่งสองห้านะครับก็อยากให้ ลองขับขี่กันดูแน่นอนว่าจะติดใจแล้วก็จะใช้ Honda Click ไปตลอดครับ แน่นอนว่าผมเองก็ ไม่ได้ถนัดเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ก็อยากให้ติดตามทั้ง Honda และติดตามทั้งตัวผมด้วยครับขอบคุณมากครับ